วันนี้เราพามาชมร้านต้นไม้นะคะ ทางไปเขื่อนลำนางรอง โอ้ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยต้นอะไรคะ
ทุเรียน ลำไย
ลำไยอีโด 80 บาท
ทุเรียน
หมอนทองค่ะ
แก้วมังกร100 100
มะม่วงแก้วขมิ้น
อันนี้ จำราคาไม่ได้
อยากได้อะไรไปปลูกไหมครับ โอ้โห ใหญ่มากเลย
เจอตัวต้นยาวอีก
เออ ใหญ่มากเลยลูก ไปดูสิ ต้นอะไรใหญ่มาก ดูสิลูก
เจอตัวต้นยาวอีกแน่
ครับ ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ในต้นโมก อันนี้พริกนะคะ ต้นกล้าพริก
แม่มีต้นด่างด้วยมาดูแล้ว
พลูด่างเหรอคะ นะคะ พลูด่างค่ะลูก สวยไหม
อันนี้ต้นด่างนะแม่มาสีขาว
พลูด่าง พลูด่างลายหินอ่อนค่ะ
แม่อันนี้ด่างเหมือนกัน
จ้า
อันนี้ต้นด่างนะแม่
ด่างลายหินอ่อน
อันนี้ต้นด่างอันนี้ต้นด่าง
สวยมาก
อันนี้ต้นด่างต้นสวยมากเลยแต่หนูลองดูก่อนผมมีอะไรที่สุดใจ
ไปหาพ่อดูสิ พ่อดูต้นอะไรบ้าง เป็นสี
แม่ เจอแล้วตอนนี้
สวยไหม ชอบเหรอ
จัดได้
อยากได้เหรอ
จะหาเท่าไหร่เลยก่อนไม่ได้
100 บาท ไหนไปดูสิ ไปดู
อันนี้ต้นนี้ได้นะแม่ต้นนี้ได้
ครับ ไปดูต้นด่างนะ
มันเพชรก็มี
หาอะไรนี่
ต้นนี้ค่ะแม่
เออ ลายแปลกดีนะ
เพชร ร้อยบาท
มีแผนก็มี
แม่
ครับ
หนูเจอตะบองเพชร
ครับ เจอตะบองเพชร
เสียงเรียกอ่อนเนาะ
<laughs> ไม่ได้ของ โอ้นี่ว่าสวยจังเลยนะ
จะไม่ทำจริงเลย
เงินถุงทอง อันนี้สวยมาก
โอ้โหไหนกินเนี่ย
วันนี้พ่อไปพาไปดูผักหน่อย น้ำเมฆทางนู้นค่ะ
เจออันนี้
ครับ เดี๋ยวไปดู ไปฝากแม่น้อยเหรอ
แม่หนูเจอ
อันนี้ต้นกล้าผักเอาไปปลูก
หาไม่เห็นมี
ไปดูผักค่ะผัก
เขาบอกว่าจะมี
ถาดเท่าไหร่คะพวกผัก
มะเขือถาดละ90แต่อันนี้เพิ่นเอาแล้วจ้า
อืม อ๋อมีเจ้าของแล้ว
มันบอกว่าจะมีเนี่ยไม่
ก็10 บาทเองพี่
มีสักที
เลยอยู่แถวไหนก็ได้
สวยมาก
ตามดูได้เลยครับ
ไหนบอกว่าอันนี้จะมีอันนี้ไงเพราะหาไม่เห็นมีเลย
พี่น่าซื้อไปปลูกนะตอนนี้นะ ต้นพริกน่ะ
แปลกใหม่ของเกษตรกรยุคไอที
หนูจะเอาปลูกอะไรไปปลูกอ่ะ
เราขอเลือกก่อน
เนี่ยต้นมีต้นพริกต้นมะเขือ อันนี้มีผักอันนี้มะ พริก มะละกอก็มีค่ะเอามะละกอไปปลูกไหม มะละกออร่อยนะ แม่อยากได้มะละกอไปปลูก
โอ้เกษตรกรตัวน้อยนะแต่มาดูงาน รุ่นจิ๋วเลยใช่ไหม130 บาทครับ
เอาไหมใครจะปลูกบ้าง
หนูอยากปลูกต้น
เราเลือกให้แล้ว
ต้นอะไร
อัน
อันไหนมะละกอไหม
ปลูกต้นอันนี้มันจิ๋วมากออก
มันจิ๋วจิ๋วไหมจิ๋ว
ไป
กำลังเกิด จิ๋วจิ๋วอะจิ๋วมากเลย
จิ๋วมาก
กรรมการ เป็นฐานหน่อย เดียวกันเลย
ไปดูดิไปดู
เท่าไหร่ครับ ฐานละ130 บาทจะ105 ต้น130 บาท
105 ต้นอ๋อ
ต้นละบาท20 ขวดตังค์จ้ะ
เอามะละกอ ถาดหนึ่งแล้วก็พริก
อยากได้ต้นนี้
เดี๋ยวแม่จะพาไปปลูก
ปลูกลงถุงก่อน
แขกนวลที่ตำส้มตำใช่ไหม
ที่บ้านผู้ใหญ่สามัญที่เขาบอกแขกนวลน่ะไม่ใช่แขกดำ
อ๋อ
แขกนวลจะ
ปูแอบทุ่งหนู
ตำส้มอร่อยกว่าแขกดำ
อ๋อ
พ่อพาหนูพ่อพาหนูไปบ้านคุยเอียดหน่อย
เพื่อ
<laughs>
จะเอาพริกอะไร
มีพริกมีกี่ชนิดนะคะ
พริกก็ตอนนี้ก็ที่มีก็คือพริกชี้ฟ้าชี้ฟ้ามันจะมี Super Hot น้อง Super Hot ของสวนแดง
อ๋อ
Super Hot ก็
อืม
คือตระกูลคือเขาดกมากแต่จะเม็ดเล็กกว่า อัมพวานิดนึงถือว่าแค่นิดเดียวไม่ถือว่าเล็กเสียหาย
อันไหนขายดีอะคะ
จ้ะแต่ Super Hot มันดกตระกูลสวนแดงไงก็ดก
อ๋อ เดียวพันไหน
ไม่อยากได้เครือเหรอ
มีพริกเกลือไหมคะ
พริกเครือไม่มีครับมันจะเป็นกระเหรี่ยง
เออกะเหรี่ยง
กระเหรี่ยงที่แทนลงมาไม่ถึงขั้นว่าเครือนั่นเป็นหน่วยอย่างข้างในเห็นไหมนะตรงไม่บ้างคนเดินนะเห็นไหมนั่น
อืม
ตรงนั้นแหละกะเหรี่ยง กินได้2 ปี ไม่เป็นโรคไม่ต้อง
อืม
อ๋อนี่เป็นเครือกะเหรี่ยง
ดูแล ครับ
อ๋อ
เอากะเหรี่ยงไหมล่ะพี่
ดีกว่าพริกเครือครับ ทนโรค ไม่ต้องใช้ยาเคมีเลย
เอาไหมล่ะ
ครับ
เอาไหม
เวลามดรุนแรงปุ๊บตัดออกเหลือจะ50 เซนนะอย่าไปโค่นทิ้ง นะสูง50 เซนแตกออกมาเยอะกว่าเก่า
เอากะเหรี่ยงถาดหนึ่งก็ได้
มันไม่มีเป็นถาดหรือเปล่าไปทุกก่อนนะ มันก็จะมดนะเป็นถาดจะเป็นต้น5 ต้น 20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้นเนาะ
อันนี้ถาดหนึ่งนี่ครับ
อ่าค่ะ
คนส่งไปยังเห็นว่าเวลาเราปล่อยออกมันก็จะดันกันออกครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ครับครับคนส่งยังมีมดทุกอย่างเราก็ดึงออกอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะ
อืม
มันก็จะตรงกันนี้ก่อน คือไม่ให้โดนลมครับกรณีบางคนใช้รถปิกอัพขนย้ายอย่างเงี้ยถ้าโดนลมเรามันจะไม่ขึ้น
กะเหรี่ยงเรา
เอาเป็นต้นเนาะเป็นถาดเป็นอย่างนี้5 ต้น 20 บาท ถ้าปลูกกิน5 ต้น 10 ต้นก็กินได้หมดแล้ว จ้ะ
เอาห้าต้นก็ได้
ไปเลย ไม่ได้เป็นอะไร อย่าเป็นที่
ครับ
เลยไม่
ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย
ต้องท้อง มาทำเลย โอ้ มือมาหัน
อ๋ออันนี้พริกอยู่ตรงนี้
เราเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ
เป็น
20 บาทกับ103จ้ะผมเลือกดู
150 บาท อืม
ตะกอนตัวเล็ก
แต่ได้ตัวนี้
พริก อืม มีดมพริกด้วย เผ็ดไหม
ตอน50 บาทตอนนี้
ตัวปิดเมสอยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ เด็กอยากได้ ไป ขึ้นรถค่ะ